สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารจักรยานยนต์ในตำนานของค่าย Honda นั่นคือ Honda Gold Wing ตำนานเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึงปี สองศูนย์หนึ่งแปด ตั้งแต่รุ่นบุกเบิก มาจนถึงรุ่นยุคปัจจุบัน จาก Gold Wing รุ่นแรก จี แอล พัน ที่ปรากฏในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ไปจนถึง Gold Wing Tour ในปี สองศูนย์หนึ่งแปด เราจะมาแนะนำ เพียงแค่รุ่นที่สำคัญเท่านั้น แต่ยังรวมถึงรุ่นปัจจุบันด้วย Gold Wing คันแรก ไม่ได้มี ดี เอ็น เอ เดียวกับ ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ โฟร์ ตั้งแต่เริ่มต้น ด้วยการคิดค้นพัฒนา มอเตอร์ไซค์เพื่อตลาดอเมริกา ด้วยเครื่องยนต์สี่สูบเรียงแนวนอนที่คล้ายกับเครื่องยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ และการสั่นสะเทือนที่ต่ำด้วย เช่นกัน มันถูกนำมาใช้เพื่อสร้างและพัฒนาทัวริงแบบ คอนติเนนตัลบอลลิสติก ที่ไม่ใช่รถประเภทครุยเซอร์แบบทั่วๆไปในยุคนั้น Gold Wing เป็นผู้บุกเบิกสปอร์ตทัวริง ที่แตกต่างจากค่ายยักษ์เขียว แซด หนึ่ง ด้วยดีไซน์ของตัวรถและเครื่องยนต์ที่แตกต่าง อาจเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง แต่ Gold Wing คือคันแรกสปอร์ตไบค์รุ่นล่าสุดของ Honda ที่พัฒนาขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อโค่นล้มยักษ์เขียว คาวาซากิ แซด หนึ่ง ซึ่งได้รับความนิยมในขณะนั้น ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในขณะนั้นของ Honda ได้เปิดตัว ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ โฟร์ ครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกแปด เป็นเรื่องที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า คาวาซากิได้สร้างรถจักรยานยนต์ที่มีเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบ ในรุ่นเดียวกัน จนเกือบออกสู่ตลาดมาพร้อมๆกันกับ Honda แต่เนื่องจากสไตล์รถและเครื่องยนต์ที่ขัดแย้งกับ Honda ซึ่งกำลังได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม นั่นคือ รุ่น เก้าร้อย Super โฟร์ สี่สูบ และ แซด หนึ่ง ก็กลายเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมแซงหน้า Honda ไปเลยในขณะนั้น จี แอล พัน ได้รับการพัฒนาเพื่อโค่นล้มยักษ์เขียว แซด หนึ่ง ซึ่งใช้เครื่องยนต์สี่สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่มีโครงสร้างดีไซน์ และเครื่องยนต์ที่แตกต่างกัน มันกลายเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมด้วยการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่แตกต่างจากสไตล์รถเดิมๆในยุคนั้นอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่นั้นในสหรัฐอเมริกา รถสปอร์ต บนเส้นทางของ Honda ถึง แซด หนึ่ง และจักรยานยนต์สปอร์ตทัวริ่งอย่าง Gold Wing ถึงกับสร้างศัตรูกับ ฮาร์เลย์ เดวิดสันอย่างตั้งใจ กลายเป็นรถรุ่นใหญ่ ที่สะดวกสบายที่สุดในยุคนั้น และรถญี่ปุ่นยังคงเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดอย่างต่อเนื่อง จากโรงงานไซยามะ ย้ายฐานผลิตสู่โรงงานอเมริกา เพื่อพัฒนา จี แอล สำหรับคนอเมริกา โดยประเทศอเมริกา Gold Wing ซึ่งเริ่มโครงการพัฒนาในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า และเป็นรุ่นพิเศษในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด มีการติดตั้งแฮนด์บาร์ยกสูง และเบาะนั่งแบบตีคู่ ยังมีการออกแบบอย่างพิถีพิถันแบบพิเศษ เพื่อพัฒนาเบาะนั่งให้เหมาะสมสำหรับการขับขี่แบบทัวริ่งแบบยาวๆ อีกอย่างองค์ประกอบการตีคู่จะเริ่มถูกเน้นในการพัฒนาด้วย เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ Gold Wing ในขณะนั้น ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด Honda เปิดตัวท่อไอเสียชุบโครเมียมมันวาว เพื่อสร้างความหรูหรา และระบบกันสะเทือนหลัง พร้อมกลไกปรับหน่วงได้ พัฒนาล้อคอมสตาร์ที่ดีกว่า ให้เบากว่าและแข็งแรงกว่าล้อแบบซี่ลวด และเหนือสิ่งอื่นใดยังดูแลรักษาง่ายอีกด้วย ในที่สุด รุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ก็เริ่มผลิตขึ้น ที่โรงงาน Honda of America ในขณะนั้นก็กลายเป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับคนอเมริกา โดยประเทศอเมริกา United States การเปิดตัวโมเดลระดับ High-End และ Aspencade ในปี สองห้าสองสาม ถึง สองห้าสองแปด เป็นปีพศนะครับเพื่อนๆ ลืมแปลครับ เราขอแนะนำ Interstate Aspencade ที่ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อให้การเดินทางที่สะดวกสบายและสนุกยิ่งขึ้น เริ่มจากรุ่นปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ที่มีความจุเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี Gold Wing รุ่นมาตรฐานที่ได้รับการติดตั้งแฟริ่งแบบครอบเต็ม กระเป๋าข้างแนบลำตัว และส่วนท้ายเป็นอุปกรณ์เสริมมาตรฐาน และเป็นรุ่น Interstate ขั้นสูงสุดถูกพัฒนาขึ้น นี่เป็นเพราะผู้ผลิตชิ้นส่วนในอเมริกา ร่วมพัฒนาชิ้นส่วนต่างๆของ จี แอล ร่วมกันอย่างลงตัว และยังเพิ่ม Aspencade และยังเพิ่ม Aspencade เวอร์ชันที่หรูหราที่สุดในยุคนั้น จากนี้ไป จี แอล ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ของตลาดอเมริกา ติดตั้งเครื่องเสียงและอุปกรณ์วิทยุมาตรฐาน และปรับปรุงคุณภาพเสียงของระบบให้ดียิ่งขึ้น และเพิ่มการเปลี่ยนแปลงหลายส่วน เช่น เพิ่มความสะดวกสบายที่เบาะนั่งในส่วนของผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ในที่สุดปี หนึ่งเก้าแปดห้า การเปิดตัวของรุ่นมาตรฐานก็สิ้นสุดลง และกลายเป็นคุณลักษณะสองอย่าง คือ Interstate และ Aspen Case ในยุคนั้น ช่วงที่สองของ Gold Wing เป็นวิวัฒนาการที่ยกระดับของประสิทธิภาพการเดินทางให้สูงขึ้นไปอีกในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ มีการเพิ่ม Interstate พร้อมแฟริ่งครอบ และเพิ่ม Interpenske พร้อมอุปกรณ์ที่หรูหรายิ่งขึ้น จี แอล ที่พัฒนาล้อขนาด สิบหก นิ้วที่ล้อหน้าวางจำหน่ายจนถึงปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด Honda ปีกทอง จี แอล หนึ่งพันห้าร้อย และ จี แอล หนึ่งพันแปดร้อย รุ่นปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองศูนย์ศูนย์แปด รถแกรนด์ทัวริงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ หก สูบ แนวนอน ออกข้างซ้ายขวาข้างละ สาม สูบ ได้เริ่มนำเข้าและจำหน่ายในญี่ปุ่นแล้วในยุคนั้น ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี จี แอล รุ่นมาตรฐานในประเทศได้พัฒนาเป็นรุ่นที่ หก ในที่สุด รุ่น พัน ซีซี รุ่นที่ หนึ่ง รุ่นที่สอง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี ในปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ และ Gold Wing พัฒนาเป็นรุ่นที่ สาม หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ในปี หนึ่งเก้าแปดสี่ และในปี หนึ่งเก้าแปดแปด จี แอล หนึ่งพันห้าร้อย ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ หก สูบ เรียงนอนแบบใหม่หมดก็ได้เปิดตัวขึ้น เจเนอเรชันที่ สี่ ซึ่งกล่าวกันว่าผ่านการทดสอบมากกว่า หนึ่งพัน ชั่วโมง กับต้นแบบ สิบห้า ประเภท ในขั้นตอนแรก ต้นแบบพัฒนา จี แอล ซีรีส์แรกที่จำหน่ายอย่างเป็นทางการในญี่ปุ่น โดยนำเข้าจากโรงงานในอเมริกาในรุ่นปี หนึ่งเก้าแปดแปด ผลิตจำกัดเพียง เจ็ดร้อย คันต่อปี และขายในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น เยน หรือ สี่แสนสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทไทยในขณะนั้น ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง จักรยานยนต์รุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปีของการผลิตในอเมริกาได้รับการเปิดตัว และในปี หนึ่งเก้าห้าห้า จี แอล ก็ครบรอบ ยี่สิบ ปีด้วยเช่นกัน ยุคของเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี รุ่นสุดท้ายก็จบลงในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เมื่อรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เจเนอเรชันที่ สี่ มาถึงจุดอิ่มตัว จึงได้รับการพัฒนาและอัปเกรดเป็นรุ่น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ในปี สองพันหนึ่ง และพัฒนาเป็นเจเนอเรชันที่ ห้า นับเป็นการเปลี่ยนแปลงโมเดลเต็มรูปแบบครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปี และ จี แอล ฉลองครบรอบ สามสิบ ปีในปี สองพันห้า และฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีในปี สองพันเจ็ด และในปี สองพันสิบห้า ระบบนิรภัยสำหรับรถจักรยานยนต์ถูกพัฒนาขึ้นเป็นระบบแรกและรุ่นแรกของโลกใน จี แอล Gold Wing ได้ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ไฮเทคที่สุดในยุคนั้น และจะนำไปสู่เจเนอเรชันที่ หก รหัส เอส ซี เจ็ดเก้า ที่จะเปิดตัวในปี สองพันสิบแปด ครั้งแรกของโลกที่ติดตั้งถุงลมนิรภัยสำหรับรถจักรยานยนต์ ในปี สองพันเจ็ด Honda ติดตั้งถุงลมนิรภัย จี แอล Generation ที่ ห้า ซึ่งเป็นครั้งแรกในโลกที่ใช้ในรถจักรยานยนต์ คุณสมบัติที่ยับยั้งการกระเด็นออกจากตัวรถของผู้ขับขี่ในขณะที่มีเหตุการณ์ชนด้านหน้า และลดแรงกระแทกที่เกิดจากการชนกับรถคันอื่น สิ่งอำนวยความสะดวกบนถนนถูกพัฒนาขึ้นเพื่อความปลอดภัยโดย Honda สำหรับ Gold Wing การทำงานของเซ็นเซอร์ใช้เวลาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาทีในการตรวจจับการชนและดูดซับแรงกระแทกจากผู้ขับขี่ รุ่นปัจจุบันใช้ได้เฉพาะถุงลมนิรภัยเท่านั้น Honda Gold Wing จี แอล หนึ่งพันแปดร้อย On Bark ปี สองพันเจ็ด ถุงลมนิรภัยที่ทำงานระหว่างตำแหน่งการขับขี่ของผู้ขับขี่กับแผงมาตรวัดได้รับการพัฒนาเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และประกาศเปิดตัวสู่สาธารณะในปี สองพันห้า ท้ายที่สุดแล้ว จี แอล Series กลายเป็นรุ่นทดสอบถุงลมนิรภัยสำหรับมอเตอร์ไซค์ในยุคนั้น รหัสรุ่น เอฟ หก บี และ เอฟ หก ซี ที่ปรากฏสำหรับรุ่นน้อง จี แอล ในปี สองพันสิบสาม และปี สองพันสิบสี่ เราต้องการให้แฟนๆ Honda จี แอล ในวงกว้างเพลิดเพลินกับความสบายสุดพิเศษของ Gold Wing แม้ว่า Gold Wing จะสร้างฐานลูกค้าที่มั่นคงในตลาดสหรัฐอเมริกา แต่ฐานผู้ใช้ก็ยังมีจำกัด คนรวย คนแก่ คนเกษียณ เลือกการเดินมากกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์ ดังนั้น Honda จึงมุ่งเป้าไปที่การคัสตอมแบบอเมริกา นั่นคือรุ่น Valkyrie รุ่นที่ สี่ ที่มีพื้นฐานมาจากรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย ที่ประกาศเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าหกหก Valkyrie มีภาพลักษณ์ของสไตล์อเมริกัน ใช้เครื่องยนต์ที่ทรงพลังของ จี แอล เพื่อพัฒนาฐานของแฟนๆ รุ่นใหม่สำหรับ Naked หก สูบ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ต่อไป Honda จะพัฒนาและสร้างรุ่น เอฟ หก บี ตามเจเนอเรชันที่ ห้า รุ่น หนึ่งพันแปดร้อย ในปี สองพันสิบสาม เพื่อให้ จี แอล สามารถขับขี่ได้อย่างเพลิดเพลิน ควบคุมง่าย และเบาขึ้น และจอแสดงผลที่เล็กลง ไม่มีกล่องพนักพิงด้านหลัง เพียวขึ้น ประสบความสำเร็จในการสร้างฐานแฟน Honda ใหม่ที่แตกต่างจาก Valkyrie จากนั้นในปี สองพันสิบสี่ รุ่น เอฟ หก ซี ซึ่งดูเหมือน เอฟ หก บี ที่มีแฟริงครอบและกล่องด้านข้าง ก็ได้รับการประกาศออกมา หากคุณไม่รู้ขนาด คุณจะไม่สังเกตว่า จี แอล เป็นมาตรฐาน และ เอฟ หก ซี มีสไตล์และดีไซน์ที่เรียกว่า Naked ที่คล่องตัว ซีรีส์ เอฟ หก ยังมีใน จี แอล Generation ที่ หก เราต้องการเห็นการออกแบบที่ทรงพลังของ เอฟ หก รหัส D แนวคิด จี แอล ที่เหนือกาลเวลา มันเป็นหมวดหมู่หนึ่ง ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า Gold Wing เริ่มต้นด้วย หนึ่งพัน ซีซี ได้พัฒนาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี และ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี และพัฒนาต่อไปเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี และสุดท้ายคือ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี รุ่นปัจจุบันเป็นรุ่นที่ หก ผ่านไปแล้ว สี่สิบแปด ปี นับตั้งแต่รุ่น Gold Wing พัน และในปี สองห้าหกสอง และในปี สองห้าหกแปด รุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของ จี แอล อาจเปิดตัว ท้ายที่สุดแล้ว วิวัฒนาการในช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานั้นยิ่งใหญ่มาก สำหรับ จี แอล Gold Wing เครื่องยนต์ สี่ สูบในแนวนอนกลายเป็นเครื่องยนต์ หก สูบ และเครื่องยนต์ที่ผลิตแรงม้าได้ แปดสิบ พี เอช ด้วยปริมาตรกระบอกสูบ หนึ่งพัน ซีซี กลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบหก แรงม้า พร้อมประสิทธิภาพกระบอกสูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เอ บี เอส และถุงลมนิรภัย ซึ่งไม่ได้ติดตั้งในรุ่นแรกๆ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน มีโหมดการขับขี่ ระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ระบบควบคุมอัตโนมัติ และแม้แต่ระบบกันสะเทือน ก็สามารถปรับได้ด้วยการกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลง จี แอล พัน รุ่นแรกๆ เมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว แต่มันให้ความรู้สึกของเครื่องยนต์ที่นุ่มนวล ซึ่งทำให้ยากที่จะเชื่อว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์จากปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ความรู้สึกนั้นไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้ว่าจะผ่านไปเกือบ ห้าสิบ ปีกับรุ่น Gold Wing ในตำนาน ห้าสิบ ปีผ่านมาพัฒนาจิตวิญญาณของ Gold Wing ซึ่งเป็นการออกแบบตัวถังที่มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ เครื่องยนต์วางลูกสูบออกข้างแนวนอน ที่ไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนระหว่างขับขี่ และฟังก์ชันที่ปรับปรุงการป้องกันลม และช่วยให้ผู้ขับขี่ขี่ได้ตลอดไปโดยไม่เมื่อยล้าในระยะทางไกลเลยทีเดียว แม้แต่ตอนนี้แฟน จี แอล ก็ยังไม่จางหายไปไหน ในทางกลับกัน ประสิทธิภาพด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆตามยุคตามสมัย หากคุณต้องการทัวริ่งเพื่อการขับขี่ระยะยาวไกลๆ ในตอนนี้ Honda มีรถประเภทต่างๆ เช่น การผจญภัยแบบทัวริ่งขนาดใหญ่ แบบทัวเรอร์ฟูลแคล ถึงกระนั้น Gold Wing ที่แฟนๆ Honda คลั่งไคล้และใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ ครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับ กับข่าวสาร Honda ในตำนานในรุ่น Gold Wing สำหรับแฟนๆ Honda ที่ชื่นชอบข่าวสารจากทาง Thailand Motorcycle News ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด กด Subscribe ทางช่องทาง Facebook YouTube TikTok Thailand Motorcycle News เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ